เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่งานคอนเสิร์ตภายในงานบุญประจำปีในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก่อนที่จะใช้อาวุธปืนไล่ยิงปาระเบิดแล้วก็ใช้มีดไล่แทงกันค่ะก็ทำให้วัยรุ่นที่มาเที่ยวงานนั้นได้รับบาดเจ็บไป4คนตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงวิ่งแตกตื่นออกมาจากนอกงานคอนเสิร์ตภายในงานเทศกาลประจำปีที่จัดขึ้นบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองตาหมู่ตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจากเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทก่อนที่จะปาระเบิดยิงปืนแล้วก็ใช้อาวุธมีดไล่แทงคู่อริภายในงาน ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานถูกสะเก็ดระเบิดกระสุนปืนและถูกมีดฟันตามร่างกายได้รับบาดเจ็บ4คนจำนวนนี้มีวัยรุ่นอายุประมาณ 20 ปีถูกอาวุธมีดฟันที่บริเวณศีรษะเบื้องต้นอาสากู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองค่ะ สอบถามเยาวชนชายอายุ 16 ปีหนึ่งในผู้บาดเจ็บก็เล่าว่ามาดูคอนเสิร์ตในงานเทศกาลประจำปีกับเพื่อน2คนโดยที่ไม่ได้มีเรื่องกับใครแต่ว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าก็ได้ยินเสียงทั้งเสียงระเบิดแล้วก็เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนแล้วค่ะแต่จังหวะวิ่งออกมากับเพื่อนก็ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขาและกระสุนปืนเข้าที่หน้าท้องค่ะ
คู่อริครับตามมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ผมก็กำลังจะขึ้นรถกลับบ้านครับ มีระเบิดขว้างมาแต่ก็ยังไม่รู้ตัวครับไม่รู้ตัวตอนระเบิด แล้วครับแล้วเพื่อนก็ล้มลงทั้งรถ แล้วก็มีพี่มาช่วยอุ้มไปครับ อุ้มมาแล้วมาส่งโรงพยาบาลครับ
ครับเราโดนระเบิดที่บริเวณไหน
ขาครับ ทั้งสองคนเลยครับ
ก็คือมากับเพื่อนเรามากันกี่คนครับ
ครับ สองคนครับ
สองคนแล้วเรากับกลุ่มวัยรุ่นที่ปาระเบิดเข้ามาใส่นี่เคยทะเลาะวิวาทกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะโดนลูกหลงเขาครับ
ครับแนวนอนนะ
สำหรับสาเหตุที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็ยังระบุไม่ได้นะคะว่าเกิดจากอะไรอาจจะเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนพอมาเจอกันในงานก็เลยก่อเหตุหรืออาจจะเกิดการเขม่นกันในงานค่ะซึ่งขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ